สวัสดีค่ะ ไม่พูดถึงก็คงไม่ได้เลยนะคะ กับครีมในตำนานตัวนี้คริสตินโคคู Pearl NOURISH CREAM ค่ะ หรือว่าครีมไข่มุกที่ทุกท่านรู้จักกันดี ตอนนี้นะคะต้องบอกเลยว่ายอดขายของเขามากกว่า 30 ล้านกระปุกแล้วนะคะ เป็นครีมในตำนานจริงๆค่ะ ที่อยู่คู่ความสวยของคนไทยและต่างชาติมาอย่างยาวนานกว่า 30 ปี ครีมไข่มุกตัวนี้มีดียังไงเพื่อนๆค่ะอย่างแรกเลยเขาคัดสรรไข่มุกพิเศษและเป็นไข่มุกแท้เท่านั้นนะคะ มาไว้ในกระปุกนี้ และยังมาพร้อมกับ olive oil ที่ช่วยบำรุงผิวหน้าของคุณด้วยค่ะ ทีนี้ก่อนที่จะแนะนำดีๆขออนุญาตพาทุกท่านมาชมเนื้อครีมด้านในกันก่อนนะคะ เนื้อครีมด้านในค่ะ จะเป็นเนื้อครีมไข่มุกที่มีความเข้มข้นมากๆ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับไม้พายในตัว ไม่ต้องกลัวนะคะว่าเวลาที่เราเนี่ยหยิบเนื้อครีมขึ้นมาใช้นิ้วของเราจะสกปรกหรือเปล่า มือของเราจะสกปรกหรือเปล่า มีไม้พายให้เอาไว้ใช้งานแล้วค่ะ และความพิเศษยิ่งไปกว่านั้นค่ะนี่เลย ตรงกระปุกของเขานะคะน่ารักมากๆเลย เป็นกิมมิคเล็ก ๆ ที่ทำออกมานะคะ จะมีกระจกตรงนี้ให้คุณสามารถใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ถามว่าใครกันล่ะที่จะต้องใช้ครีมไข่มุกตัวนี้จาก KANGZEN นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องของผิวหน้าหมองคล้ำอยากจะให้ผิวหน้าของคุณค่ะ มีความชุ่มชื้น และมีความกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น นึกถึงตัวนี้ได้เลยค่ะ เวลาที่ใช้แล้วนะที่จะบอกว่าผิวของคุณจะมีความกระจ่างใสขึ้นหนึ่งระดับ โดยที่คุณไม่ต้องทารองพื้นนะคะ นี่เลยค่ะ เกลี่ยแป๊บเดียวนะคะ ก็จะเนียนซึมเข้ากับผิวหน้าของคุณเลย เห็นไหมคะนี่คือความแตกต่างนะคะ มือด้านบนของดีดี้ได้ใช้ครีมไข่มุกเป็นที่เรียบร้อย มือด้านล่างยังไม่ได้ใช้ค่ะ ไม่ว่าสภาพผิวของคุณจะเป็นยังไง ผิวสองสีหรือว่าผิวขาวเหลืองผิวอมชมพูก็สามารถใช้ได้ค่ะ ครีมไข่มุกเขาจะปรับให้เข้ากับสีผิวของทุกๆท่านเลยนะคะ ด้วยเทคโนโลยีพิเศษที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ KANGZEN ค่ะ นั่นคือเทคโนโลยี Pearl Aura Reflection เทคโนโลยีนั่นเองที่ทำออกมาให้สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยนะ ผงไข่มุกค่ะมีความพิเศษยังไง ยังสามารถกันแดดได้ด้วยนะคะ SPF 15 ผิวของคุณค่ะจะได้รับออกซิเจนแบบเต็มที่ แล้วก็ไม่อุดตันนะ บางท่านกลัวว่าเอ๊ะเนื้อครีมเป็นแบบนี้เหมือนเบสเหมือนรองพื้นเลย ถ้าหากว่าไปทาตอนกลางคืนน่ะหน้าของเราจะอุดตันไหมหน้าของเราจะเป็นสิวหรือเปล่า ต้องบอกก่อนนะคะว่าไม่ได้มีส่วนผสมของรองพื้น ไม่ได้มีส่วนผสมของเบสความกระจ่างใสที่ได้มานี้มาจากผงไข่มุกล้วนๆเลยค่ะ แค่นี้เองนะคะ หลังจากที่เราได้ผิวหน้าที่สวยเรียบเนียนแล้ว เติมคิ้ว ปัดแก้ม ทาปากก็สามารถออกจากบ้านได้แล้วค่ะ สวยง่ายๆภายใน 2 นาทีกับครีมไข่มุกตัวนี้เลยค่ะ และสำหรับมือใหม่หัดใช้นะ แนะนำเลยค่ะ ก่อนนอนทาไปได้เลย พอกไปได้เลยวันต่อมาค่ะ คุณจะรู้สึกเลยว่าหน้าของคุณมีความนุ่มฟูและกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น นี่แหละค่ะครีมในตำนานกว่า 30 ปี ยอดขายก็มากกว่า 30 ล้านกระปุกแล้วนะคะ ใครยังไม่ได้ลองใช้เดี๋ยวจะตกเทรนนะ ฝากลิงก์ไว้ให้ด้านล่างตรงนี้แล้วค่ะ กดกันได้เลย